วันนี้มาดูรถไฟนะครับ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น มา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 ขึ้นมา มา มาเด้อ
ดูแค่
หนูหนูมา
หนูมา
ขึ้นไปแล้วนะครับ
มา
ขึ้นไปครับขึ้นไป นะครับบรรยากาศนะครับขึ้นมาชมทางรถไฟกับเด็กๆกันนะครับ บรรยากาศนะครับ นะครับข่าวเกินไหมครับ นะครับบรรยากาศนะครับขึ้นไปแล้วนะครับ ไปชมกันพี่น้อง ขึ้นมานะครับบรรยากาศข้างบนนะครับ
พี่โต
มา กันนะครับวันนี้ก็มาชมรถไฟกัน นะครับ เดี๋ยวค่อยไป นะครับบรรยากาศนะครับ ปูน นะครับบรรยากาศนะครับ อากาศเย็นดีนะครับอากาศเย็นดีนะครับมันก็จะเป็น อากาศกลางเดิมนะครับชัดแจ๋วนะครับ บรรยากาศ
แต่เมื่อไหร่รถไฟจะมา มันจะมานี่ จะมานี่เราเคยเห็น เราจะมานี่ น่ะอุ้ม น่ะอุ้ม
ไม่อุ้มหรอก
ไม่อุ้มหรอก
ไม่ลงไปไม่ลงไป
นั่งรอ จ๋า
ครับ นะครับเดินไปดูรถไฟกันนะครับ ตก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  มาฝั่งนี้ตก
นู่นดูรถไฟไปทางนู้น
ตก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  แม่จ๋ามาแล้วนู่นแม่จ๋าเห็นไหมนู่นปุ้ยมาแล้วนู่น นั่น นั่นแม่บอกว่าอย่าเรื่องมากนะ มา ตัดผมก่อนค่อยมาใหม่ ฮะ เออไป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  เออพ่อจ๋าเออดาพ่อจ๋าอีกแล้ว พ่อจ๋าว่าดีพ่อจ๋านี่
รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว
เอ้ยก็นั่งเบิ่งอยู่นี่ตัวเห็นอยู่ตัวนั่นเด้ เออ
รถไฟมาแล้วปุ๊บ
เออ นั่งเบิ่งอยู่นี่แหละเห็นอยู่
นั่ง
เออนั่ง
นั่ง
เออนั่งดูไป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 
นั่ง นั่ง
นั่งดูทำอะไรนั่งดูรถไฟใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับ FC มาดูรถไฟกันนี่ก็เป็นสถานีรถไฟนะครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศมานั่งดูรถไฟกันพี่น้อง ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ท่านแม่จ๋ารออยู่นะเห็นไหม ปุ้ยรออยู่เห็น
เมื่อกี้หรอ
ตีน้อยไปแล้วนู่น ตีน้อยขึ้นสะพานแล้ว ก็สวัสดีครับ